มาเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อความอ่อนวัยด้วยคอลล่าจีนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เหมือนโดนเชือด
แหกปากทำไม เราต้องสวัสดีด้วยสีสันที่มัน happy สดใส
สวัสดีสวยๆแบบคนไทยก่อนหนึ่งรอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เปลี่ยนโหมด วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันนี่วันปีคุณผู้ชมหยิบรีโมทมาโอ้ยกดลงกดลงหน่อยหูจะแตก
สวัสดีวันดีปี ข้างบ้านแบบวิ่งมาดูนึกว่าใครฆ่าหมู
นึกว่าใครทำอะไรกัน จริงต้องบอกนะคะว่าสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านเลยปีใหม่แล้วนะคิดหวังอะไรขอให้สมปรารถนานะคะอยากใหญ่อยากฟูขอให้ใหญ่ขอให้ฟู
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คิดนมได้นมคิดจมูกได้จมูก
เลิศถ้าเงินไม่พอก็เก็บตังค์ไปก่อน แต่ถ้าอยากได้ผิวสุขภาพดีนะคะ
ใช่
ไม่ต้องนึกถึงอะไรนึกถึงคอลลาจินี่ค่ะ เพราะว่าคุณอยู่กับรายการสวยใสเสี
สวยใสเสีย
ยกับเราสองคนเหมือนเดิมเปลี่ยนปีแต่ไม่เปลี่ยนพิธีกรนะจ๊ะ
ไม่ไปไหนก็จะไล่ก็ไม่ไป
ไม่ไปนะจ๊ะ
แล้ววันนี้จะบอกเลยนะคะว่าปีใหม่ก็ต้องมีของขวัญใช่ไหมก็คือมีอะไรหลายๆอย่างแหละค่ะที่เอาไปจับรางวัลอย่างเงี้ยใช่ไหมเอาไปจับฉลากแล้วเขาก็ต้องแบบจำกัดราคา
ใช่ ใช
นู่นนี่นั่นมูลค่านู่นนี่นั่นอันนี้ไปแอบได้นะจ๊ะ
่ โอ้ใช่นี่แอปได้จริง
1,000นะจ๊ะ
เราก็แบบว่าแอปจับแบบโอ้ยคนอื่นกำหนดวงเงิน500โอ้ขอโทษนะของขวัญฉัน1,300
เลิศ
เลิศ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 
เรากำลังจะบอกว่าเวลาจะซื้อของขวัญให้เนี่ยเราลองมองหาสุขภาพที่ดีนะคะอย่างวันนี้รายการสวยใสเสียคอลลาจินี่
จ้ะ
เลิศสุดบอกเลยว่าปีใหม่แล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่เราพูดเนี่ยก็โอเคนะอยากได้ความกระจ่างใสอยากสวยขึ้นอยากแบบวิ้งวับอยากตุ้มแตกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> มันก็ช่วยได้แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเอากล่องยัดเข้าไป
ไม่ใช
แล้วจะมีนม
่ตุ้มแตกนี่หมายถึงว่ารัศมีของความสวยใสมันจะตุ้มแตกเลย
ใช่แล้วนะคะเนี่ยแนะนำเลยว่าเป็นคอลลาเจนี่มอบของขวัญให้ดีกว่าเนี่ยกลับบ้านที่ผ่านมา
อ้าว
ซื้อให้แม่
อุ๊ยดีจังเลยอ่ะ
แม่ก็บอกว่าเอ้าทำไมมีกล่องเดียวล่ะลูก
อ้าวแม่ก็แหละนี่ไงจริงๆแล้วเทศกาลนี้เราต้องแลกของขวัญนะแลกของขวัญกัน
แม่ก็อยากได้เยอะอีก นั่น
ก็นี่แลกของขวัญ
นอกจากตัวมันจะเอาเปรียบคนอื่นแล้ว มันยังซื้อของเอาเปรียบอีกอะแรก
ก็แลกของขวัญเนี่ย เราก็ได้กล่องใหญ่ขึ้นเลิศปะล่ะ
เธอก็เอาทองไปรอให้ทองขึ้นแล้วค่อยไปขายฉันก็ได้เงินใช้ก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทศกาลของปีใหม่เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีกลิ่นไอความสดชื่นดูจากอะไร Facebook เอยนะคะ IG เอยอะไรแบบนี้จะมีคนแบบว่าโพสต์รูปต่างๆนานาแล้วคิดดู
ค่ะ
ถ้าหน้าเราไม่เป๊ะ
แล้วปีใหม่แบบเป็นอะไรที่ไม่ได้ถ่ายคนเดียวไง
ใช่ก็คือถ่ายกับเพื่อนไงอย่างสมมติว่าเราถ่ายกันแบบว่า5-6คนปุ๊บปั๊บกล้องเพื่อนอ่ะเพื่อนก็เอาแต่ตัวเองสวยถูกปะ
เพื่อน เออเออเออ ใช่ใช่ใช่
คนอื่นเขาก็ไม่สนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะสวยเราต้องสวย360องศา
ฉันให้ 450เลย
คือแบบ <laughs> คือต้องแบบสวยให้ครบด้านไงไม่ว่าเพื่อนเขาจะเลือกรูปไหนไปโพสต์เราก็ต้องดูดีแต่คิดดูถ้าเราแบบว่าดูดีแค่แบบ
เออ อืม กำลังจะกินไก่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออใช่กำลังจะกิน แล้วช่วงที่เราอ้าปากจะกินแบบริ้วรอยขึ้นหน้าผาก
เออกำลังเครียดเลย
ตีนกงตีนกาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยภาพนั้นมันก็ไม่ได้ไงเพราะว่ามันมี่คำพูดที่พูดเสมอเลยนะคะว่ารูปโปรไฟล์คือมายารูปที่แท็กมาคือรูปจริง
ใช ก็ทุกวันนี้ทุกคนก็กั้นแท็กไง
เออไม่ให้แท็กเห็นไหมคือเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงเนี้ยแหละคนถ่ายรูปกันเราก็อยากจะดูดีตลอดเวลาคือ เดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเราแบบมองดูรูปภาพแต่ละภาพจะแบบเฮ้ยทำไมบางคนใส่แบบรูขุมขนแน่นขนาดนี้ทำไมไม่มีรูขุมขนเลยอันเนี้ยมันใช้แอป
หายใจหายใจทางไหนเนี่ยทางจมูกอย่างเดียว
เออ <laughs> คือแบบบางคนเนี่ยรูปหน้าใสเกินไปไงแล้วใส่แอปไง
ใส่ยันแบบขอบหน้า
เออคือใส่เวอร์
กลืนไปถึงผมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือผมมันทำไมผมดำผมดูเนียนเนียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเส้นเลย
เออใช้แอปเอาไงคุณผู้ชมเราคิดดูถ้าหากเราใช้ภาพนั้นแบบส่งงานบ้างอะไรบ้างหรือว่าส่งให้แบบคนที่เรานัดเดทพอถึงเวลาเจอกันจริงๆอ้าวเฮ้ยไม่มีความมั่นใจที่จะเจอ
อืม แล้วจะบอกนะว่าเขารู้นะเดี๋ยวนี้ใช้แอปอะตัวนี้นะคะคอลลาจินี่ของเราค่ะทำให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้นทำให้ผิวของคุณขาวกระจ่างใสนะคะทำให้ริ้วรอยเนี่ยดูเติมเต็มมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวนี้นะผู้หญิง20บางคนเนี่ยริ้วแบบชัดมากเลยเนาะ
จริงถ้าเปรียบเทียบนะกับผู้หญิงแบบที่ญี่ปุ่นเอยนะคะคือต้องบอกเลยว่าบางทีอะเขาอายุ40แล้ว
ค่ะ
แต่ผิวหน้าแบบยังเนียนแน่นสวยมากเลยเพราะว่าเขาเนี่ยได้คอลลาเจนที่ดีไง
เนียนตึงเลยนะ ใช่ อย่างบางคนก็คิดไปว่าโอ๊ยก็ใช่สิญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็มีศัลยกรรมกันเยอะเขาก็ไปดึงไปล้างอากาศดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะเรื่องศัลยกรรมอะค่ะถามว่าช่วยได้ไหมมันก็ในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าทำเยอะๆจริงๆอะหน้ามันจะผิดเพี้ยนมันจะดูไม่ธรรมชาติแต่คุณสังเกตดูว่าความใสความตึงของคนญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่นับแบบดั้งโด่งอะไรอย่างงี้ไม่นับนะเราเอาแค่ผิวคุณดูที่แขนก็ได้
เอออากาศดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ จริง อืมอืมอืม จ้ะ
แขนนี่คงไม่ไปตึงมั้งเนาะ
<laughs> ทำศัลยกรรมดึงหนังแขนให้ตึงอะไรเงี้ยไม่
เอามาไว้ตรงจักรแลแล้วขมวดไว้ <laughs> คือมันจะทำให้มันจะคงศัลยกรรมไม่ได้ค่ะ
อุ้ย
คุณสังเกตเลยว่าจะมีความกระจ่างใสแล้วก็มีความตึงกระชับ และคอลลาเจนของเราเป็นคอลลาเจนอันดับหนึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่น
อันเนี้ยเลิศเลยคือเหมือนเป็นตัวการันตีแล้วก็พิสูจน์ไงว่าเฮ้ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทานแล้วเขาได้ผลนะเพราะฉะนั้นคอลลาจินี่เนี่ยก็นำเข้าวัตถุดิบตัวนี้เข้ามาเลย
ใช่แล้ว
เลิศมากอ่ะชัดเจนอ่ะ
อ่า นะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กเล็กคือเล็กสุดๆเลย ถามว่าคอลลาเจนเนี่ยในท้องตลาดมีเยอะก็จริง
อืม
มีแบบเมื่อก่อนนี้ที่เห็นมาแรกๆเลยอ่ะ มีเป็นแบบผงขาวๆไปเลยผงคอลลาเจนเพียวอะไรอย่างเงี้ย
อ้อ
บอกว่ามาชงใส่กับอะไรก็ได้ คือฝันงงแล้วตอนนั้นอะใส่กับอะไรก็ได้จริงๆเหรอฉันกินส้มตำใส่ส้มตำได้
อืม
แต่เขาก็บอกว่าได้นะใส่กับข้าวใส่กับอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราอยากเอา กับข้าวคลุกข้าวอะไรได้หมดเลยเงี้ยเหรอ
แต่ความรู้สึกมันเหมือนนมผงปะวะ
ใช่ คือต้องบอกนะว่าไอ้รุ่นแรกๆที่เราได้ทานกันนะคะ ก่อนที่จะมีคอลลาจินี่เนี่ย มันจะเป็นคอลลาเจนที่แบบว่า pure 100%บริสุทธิ์จริงๆ
อืม
แล้วเวลากินเนี่ยกินยากมาก มันเหม็นคาวอะ
คาวหนึ่งละ
คาวมากอะ
สองบางทีบางของบางเจ้าอย่างเงี้ยแอบมีเหมือนกลิ่นนมผงเข้ามาร่วมด้วย
เคยลองยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ เป็นคอลลาเจนเขาบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยดีมากดีมากเพื่อนกินแล้วเห็นผลเราก็มาลอง
อืม
แล้วบอกโอ้โหลำบากมากต้องมากินกับน้ำผลไม้อะน้ำส้มแล้วเราก็ใส่คอลลาเจนเข้าไปแล้วใส่กินตอนคืนก็คืออ้วนนั่นเอง
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนะเขาเปลี่ยนจากน้ำผลไม้อะกลายเป็นซุปไก่สกัดได้คิดดูว่ามันคาวขนาดไหน
จริง โอ้โห
แล้วเวลาคนไม่ได้คนได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเป็นคอลลาจินี่เนี่ยทุกคนจะรู้เลยว่าอุ๊ยอร่อยไม่ต้องผสมอะไรใส่แค่น้ำเย็นก็พอแล้วก็คนง่าย
ใช่
แต่ถ้าเป็นคอลลาเจนเดิมๆคุณผู้ชมค่ะ คือคนอย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้เลย
มีแก้ว shake ไหม <laughs> คือแบบต้องใช้แก้ว shake อะไรอย่างเงี้ย
แก้วเชคก็ไม่ได้ต้องบี้ก่อน
อ๋อแก้วถ้าเป็นแก้ว shake ก็ติดฝาติดบนติดล่างอีก
ใช่มันจะติดขอบมั่วซั่วไปหมด
เออ ก็ต้องแบบบี้ คนละแบบบี้อะไรแบบนี้ไง
ต้องใช้ช้อน ลำบากคือที่มันละลายเนี่ยไม่ใช่ละลายนะมันโดนบี้ติดช้อนไปหมด
เออจริง
เอออันนั้นเนี่ยก็ลำบากในการกินหนึ่งละของปลอมสองละกินแบบเหม็นคาวกินยากอะไรอย่างนี้บ้างนะคะแต่ว่าคอลลาเจนี่ของเรากินง่ายมากละลายง่ายมากโมเลกุลเล็กมากค่ะและที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม
อืม อะไรคะ
พัชนาย
โอ
พัช้นายไม่ใช่วิ่งผลัดนะ พัดนายพูดง่ายๆคือเรามีสารสกัดอีก9ชนิดอยู่ในนี้ค่ะคอลลาเจนช่วยผิวของคุณเรียบเนียนตึงกระชับแล้วให้ผิวแบบละเอียดมากยิ่งขึ้นแล้ว
ผัด ค่ะ
ยังไม่พอเพราะว่าไหนๆก็ซื้อคือเอาง่ายๆกินครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม จ้ะ
เราก็อยากจะให้ได้อะไรหลายๆอย่างที่สาวๆต้องการเพิ่มเข้าไปในนี้เนี่ยมีทั้งสารสกัดจากทับทิมเมล็ดองุ่นนะคะช่วยเรื่องหัวใจช่วยเรื่องความกระจ่างใสวิตามินซีวิตามินอ
อืม ค่ะ
e ที่อยู่ในเมล็ดองุ่นเนี่ยเยอะกว่า C ถึง20เท่าเยอะกว่า E ถึง50เท่า
อันนี้เลิศมาก แล้วยังมีสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่อีกด้วยนะคุณผู้ชมต้องการันตีแล้วก็
อืม
confirm เลยนะคะว่าของเราเนี่ยเป็นของที่มีสารสกัดมากที่สุดถึง 9 ชนิดแล้วราคาถูกที่สุดในท้องตลาด
ใช่ใช่ เออ
ถ้าหากคุณไปซื้อที่ราคาถูกกว่านี้โอเคฉันเคยเห็นถูกกว่านี้เนี่ยไหนว่าเธอถูกสุดเขาถูกกว่าเราแล้วเขามีส่วนผสมเยอะเท่าเราหรือเปล่า
เออ
นี่เวลาเลือกต้องเลือกซื้อดีๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะบางคนเนี่ยได้ยินคำว่าคอลลาจินี่คอลลาจินี่เหมือนกันแต่พอไปดูสีกล่องอ้าวไม่ใช่สีส้ม
อืม เออ
นั่นต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบตัว1ซีรีส์1ซีรีส์2ของเรานะไม่เกี่ยวกับเราเลยคือของแท้ของจริงนะคะต้องเป็นชื่อว่าคอลลาจินี่แล้วเป็นกล่องสีส้มแบบนี้เท่านั้น
ไม่มีนะจ๊ะ กล่องสีส้มแบบนี้เท่านั้นพลัดนายเท่านั้นแล้วก็หันมาดูข้างหลังเลยค่ะคุณผู้ชมว่ามีสารสกัดอะไรบ้างนะคะเราใส่ไปเลย9ตัวนี่นะไล่ตามนี้เลยนะแล้วก็ดูอย.นะคะมีเลขที่จดแจ้งชัวร์เป๊ะเลยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าใครที่เคยติดตามชมเทปที่ผ่านๆมาเราเคย search ให้ดูแล้วขึ้นมาเลยเด้งปึ้งขึ้นมา
ปึ้งนี่อะไรโทรศัพท์
คอลละ โทรศัพท์ไลน์แกคอลลาจินนี่ อะไรนะเขาบอกว่าเป็นอะไรนะคงสภาพเหรออะไรนะ
สถานภา
สถานภาพ
พคงอยู่
คงอยู่นะคะสถานภาพคงอยู่เลขนี้เลยค่ะ search น้ำบัตรนาวได้เลยนะคะ101 0 6 4 5 3 1 0 0 4 7
นี่เสียงคอมพิวเตอร์มากเลยนะแอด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 นี่สลากกินแบ่งใช่ปะ
ใช่นี่ค่ะเลขนี้เลยนะคะรวมถึงสัญลักษณ์ GMP ด้วยนะคะทำโรงงานเนี่ยได้รับมาตรฐาน GMP เรียบร้อยแล้วรวมถึง
ค่ะ
ฮาลาลด้วยนะคะพี่น้องศาสนาอิสลามก็รับประทานได้ชัวร์ป้าบอุ๊ยเห็นอะไรไหมอะ
อะไรคะ
ราคา
2,600จ่ายได้นะว่าความสวยพอยอม
จริงๆแล้วเนี่ย2,600เนี่ยราคายุติธรรมสุดแล้วเพราะว่ามีเอาจริงๆมี10ตัว
จ้ะ
ใช่ไหมสารสกัดทั้งหมดใน10ชนิดรวมคอลลาเจนแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลมิลลิกรัมที่จะได้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย11,000 มิลลิกรัม
อือฮึ
แล้วทุกตัวในนี้เนี่ยเป็นสารสกัดที่เอื้อต่อกันเอื้อต่อกันก็คือเวลากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะไปช่วยกันดันกันให้ร่างกายดูดซึมเพราะบางทีเนี่ยถามว่าเรากินวิตามินซีตัวเดียวที่เป็นเม็ดๆอะนะถามว่าได้ไหมหมายถึงว่าได้เต็ม
จ้ะ อืม
100% ใน1เม็ดไหมที่เรากินต่อครั้งเนี่ยไม่ถึงนะ
ใช่
10% มากสุด 20% อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีสารสกัดหลายๆตัวนะคะที่เข้ามาช่วยกันเสริมกันแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยเอาอย่างสมมติว่าไม่เคยลองแล้วกันแล้วอยากลองนะแล้วก็อยากซื้อเป็นของขวัญให้กับคนอื่นๆเผาแนะนำเลยเป็นไซส์มินิคุณผู้ชมค่ะปกติตัวนี้นะมีทั้งหมด15ซองด้วยกันนะคะราคาอยู่ที่นี่เลย 1,300 บาทแต่พิเศษจริงๆนะคะเฉพาะลูกค้าของเราเท่านั้นคนที่ชมช่อง Enjoy เท่านั้นเอาไปเลย900 บาทเอาไปเลย
เอาไปเลยจ่ายตังค์ด้วยนะ900 บาท <laughs> และสำหรับกล่องใหญ่ค่ะไม่แพ้กันเหมือนกันนะคะทั้งหมด30ซองค่ะปกติ 2,600 บาทนะคะพิเศษมากๆปีใหม่คือแบบบางคนที่ติดตามมาตลอดว่าจะมีลดไหมอะไรไหมรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวฉันแบบแอบบอกนายกระซิบให้ว่าแบบโอเคเดี๋ยวมี
ลดบ้างอะไรบ้าง
เทศกาลอะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้ยังคงราคานี้พิเศษสุดๆแล้วนะคะ 1,900 บาทค่ะถูกที่สุดและดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้สำหรับคอลลาเจนี่กล่องสีส้มเท่านั้นนะคะโทรด่วนเลยค่ะ 0852721166 และ 0852721177ช่วงหน้ามา
อืม
คุยปีใหม่แล้วลองดูสิว่าคุณลูกค้าที่ทานอย่างต่อเนื่องแล้วก็ที่แบบว่าปริ้งปังไปโชว์ชาวบ้านปีใหม่มาเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะติดตามได้เลยช่วงหน้านะคะกับรายการสวยใสเสีย
สวยใสเสีย
คอลลาจินี่สวยใสเสีย
คุณเคยใช่ไหม กับการหาวิธีดูแลตัวเองมากมาย แต่สุดท้ายไม่ได้ผล วันนี้คอลลาจินี่ช่วยคุณได้ จากหลายเสียงตอบรับอย่างดีจากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริง การันตีได้เลยว่าคอลลาจินี่ทำคุณสวย เปลี่ยนเป็นคนละคนได้ทันตา จนกล้าบอกต่อในขณะนี้
พี่ถนอมศรี
พี่อายุ49ค่ะ
อ๋อ
อุ้ย 49แล้ว
49 แล้ว
พี่จะเริ่มผิวแห้งๆกล้านๆนะจ๊ะเป็นกระเยอะ
อ่า
แต่พอมากิน คอลลาจีนี่นี่มันจะจางๆไปนะประมาณ20 วันพี่ก็รู้สึกว่า
อุ๊ยเร็วนะ
ผิวขาวขึ้นขาวขึ้นกว่าเดิมมันสังเกตได้เลยลูกสาวมาเห็นวันแรกนะลูกสาวมัน จะมาเดือนละหนอะไรแบบเนี้ยพอมาเห็นทีแรกก็ว่าเอ้ยแม่แม่ผิวขาวจังมาทำอะไรมาอะไรแบบเนี้ยตอนแรกซื้อมากล่องหนึ่งพอทีหลังก็เห็นผลก็เลยสั่งมาเซ็ตใหญ่เลย3 กล่องอยากให้ทุกคนมาหันมาดูแลตัวเองแล้วก็กินคอลลาเจนี่นี่มันเห็น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ความ
ผลเร็วเลยเนี่ยดีมากๆเลยดีมากๆเลย
อายุ40ค่ะ
อายุ40
ก่อนจะทานคอลลาเจนนี่นะคะจะเป็นคนผิวแห้งนะคะพี่หนูก็จะออกคล้ำๆออกดำไม่ขาวอะค่ะ หน้าเนี่ยก็จะเป็นฝ้าทาอะไรก็ไม่หายอะค่ะ ก็พอมารู้สึกว่าเห็นโฆษณาอยู่ก็เลยลองซื้อมาทานดูซิพอทานเข้าไปกล่องแรกก็รู้สึกว่าฝ้ามันจางลงไปเห็นชัดเลยอะค่ะ จากคนผิวคล้ำตอนนี้ขาวอะค่ะพี่เขาบอกว่า
อืม
ไปทำอะไรมาทำไมฝ้าเมื่อก่อนนี้ทำไมถึงได้ฝ้า
อืม
จางหายไปไหนหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ไม่มีค่ะฝ้าเนี่ยตอนนี้หน้าไม่มีค่ะฝ้าลดหมดเลยค่ะก็อยากจะฝากบอกว่าทานแล้วหนึ่งก็คือ
อ๋อ
ทานแล้วรสชาตินะคะกลิ่นรสชาติอะจะอร่อยอร่อยกว่ายี่ห้ออื่นทานง่ายพอทานตั้งแต่กล่องแรกจะรู้สึกได้เลยค่ะผิวเนี่ยมันจะเนียนนะคะลื่นเวลาเราลูบเนี่ยค่ะผิวมันจะลื่นจะนุ่มขาวยังเห็นได้ชัดเลยค่ะต้องลองเนาะต้องลองทานดู
อายุเท่าไหร่แล้ว
47จ้ะมันรู้สึกว่า เราไปกรีดยางมาทำอะไรกันเมื่อก่อนนะมันก็เหนื่อยมันก็อ่อนล้าอะไรท้อแท้อย่างเงี้ยดูทางทีวีได้ยินคนที่เขาไปเอาไปใช้เขาก็พูดกันคุยกันก็ลองเอามากินดูบ้างของแรกนั่นแหละเห็นผลเลยสั่งมาเป็นชุดเลยรู้สึกว่าเรามัน
อืม อ่า
ทะมัดทะแม่งขึ้นผิวก็ขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรสชาติไม่ต้องพูดถึงอร่อยมากๆเลยคนที่อายุ40ไปแล้วก็ลองจะรู้สึกแต่ถ้าไม่ลองด้วยตัวเองก็ไม่รู้อ่ะต้องลองด้วยตัวเอง
โปรโมชั่น ใหม่ ขนาดประหยัด กล่องเล็ก 15 ซอง เพียง 900 บาทเท่านั้น อัดแน่นด้วยส่วนประกอบเยอะที่สุดและถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ สนใจโทร 085-272-1166 085-272-1177 รีบมาเติมความสวยกันนะคะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ดูดีได้จนใครๆต้องอิจฉา
มาเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อความอ่อนวัยด้วยคอลล่าจีนี่
กลับมาแล้วค่ะกับรายการ
สวยใสเสีย
ใส่
ช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเราจะมาติดตามผลการจะโทรหาลูกค้าจริง ๆ เลยที่เขาเนี่ยทานคอลลาเจนี่อยู่แล้วถามเขาดูซิว่าก่อนหน้าจะทานกับหลังจะทานแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะ ผิวฉันสวยขึ้นหรือเปล่านะ
รู้สึกว่าอยากไปเกาหลีขึ้นมาเลยทันทีน่ะ
อืม
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่อัญชลี
คะ
สวัสดีค่ะพี่อัญชลีขอถามหน่อยนะคะอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดระยองค่ะ
โอ้ยลมทะเลงั้นขอสอบถ
อ๋อยอฮิ
จ้ะ
ามต่อประกอบอาชีพอะไรคะ
อ๋อขายของค่ะ
ขายอาหารทะเลหรือเปล่า
อืม
เปิดร้านขายของอะค่ะ
ขาย หรอมีปลาหมึกแห้งไหมอะ
อืม
ไม่มีคนขายพวกของพลาสติกเบ็ดเตล็ดทุกอย่างอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนร้านซาวบาร์นะ
แบบขาย แก้วอ๋อแบบแก้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> เออแบบนี้
อยู่ในห้องแอร์หรือว่านั่งแบบ
ไม่ค่ะอยู่ ในร้านเป็น หลังคาเป็นสังกะสีอะค่ะ
โอ้ย
อุ้ยแดดร้อนเลยนะนั่นน่ะ
เสียงดังมากหลังคาสังกะสีเลยใช่ไหมแล้วรู้จัก
จ้า
เดี๋ยวก่อนที่จะไปถามว่าสภาพผิวหรืออะไรยังไงปัญหายังไงรู้จักคอลลาจีนี่ได้ยังไงคะพี่อัญชลี
ขอดูในทีวีอะค่ะ
ค่ะ
อืมแล้วเชื่อมั่นเนี่ย
ดูจากใน
ทำไมถึงตัดสินใจซื้อล่ะคุณพี่
เพราะว่าเห็นเขาโฆษณาว่าดีอะไรเงี้ยว่า ทำ กินแล้วมันจะ ใบหน้าสดใสมี มันจะดูดีอ่ะก็เลยเห็นในโฆษณาก็ดูลองซื้อมากิน
อืม ก็เลยแบบว่าเชื่อตัดสินใจซื้อมากิน
ก็เลยลองตัดสินใจใช่ไหมก่อนหน้านี้เคยกินคอลลาเจนตัวอื่นมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะเคยกินอยู่
อ้าวแล้วทำไมถึงแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนมาคอลลาจีนี่ล่ะ
เปลี่ยนยี่ห้อล่ะ
อันเก่าเป็นยังไงบ้าง
อันเก่ามันก็ดีนะแต่ราคามันแพง
อ๋อ
อ๋อแพงกว่าแล้วเออสำหรับตอนมาเปลี่ยนเป็นคอลลาจินี่เนี่ยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคะ
จ้า อ๋อมันก็รู้สึกว่าแบบเหมือน ผิวหน้ามันจะใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเรา
หน้าเราอะมันจะใสขึ้นแล้วรอยเหี่ยวย่นอะไรเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเยอะ
อ่ะ อืมคือก่อนหน้านั้นเนี่ยหน้าเรามีปัญหาอะไรบ้างคะพี่อัญชลี
ผิวหน้าจะแห้ง
เน้นหน้าเนาะ
หน้าแห้งเพราะว่าโดนแดดโดนไอแดดเยอะเนาะ
จ้ามันโดนไอแดดอยู่ในร้านอะ
หน้าม้านที่บ้านเรียกหน้าม้าน
ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นฝ้าอะไรเงี้ย มันจะเป็นตรงช่วงโหนกแก้มกับใต้คางอะ
อ๋อ
ใช่ใช่ตรงที่มันโดนแดด
ชัดเลยคือแบบมันเป็นจุดที่มันนูนออกมาไงแล้วก็เจอแสงแดดเยอะ ก็มีพวกฝ้าแล้วก็ผิวแห้งใช่ไหมคะอันนี้คือปัญหาตอนเริ่มต้นมีพวกสิวไหม
สิวก็มี
ค่ะ แล้วริ้วรอยมีหรือเปล่า
เป็นสิวหัวนิดน้อยเนาะหัวเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ย
เป็นแบบพวกสิวผดสิวอุดตันใช่ไหม
ตันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
จ้าจ้า
ค่ะ แล้วริ้วรอยล่ะคะมีไหม
เลยนะคะ
ริ้วรอยพวกริ้วรอยบนใบหน้าหน้ายับแบบเนี้ยค่ะมี
มีค่ะ
พี่อัญชลีอายุเท่าไหร่แล้วคะ
35ค่ะ
อ๋อ 35ก็เริ่ม
อืม ผู้ 35เออ
ก็มีริ้วรอยบ้างเพราะว่าอาจจะเจอพวกแสงแดดมลภาวะ
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนนี้
แต่พอ ค่ะ
พี่ไม่ได้มาทำงานแบบนี้พี่ไม่ได้ขายของแบบนี้ไงแต่ก่อนอยู่กำแพงเพชรอ่ะจะทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย
อืม อ๋อกำแพงเพชรยิ่งกืว่า
อ ม คือจริงๆแล้วผิวเราก็โดนแดดมาตลอดนะถ้าหากเราจะพูดถึงก็ถือว่าผิวของพี่อัญชลีเนี่ยเป็นปัญหาผิวที่เกิดจากความหมองคล้ำสะสมเลยเพราะว่าทำตั้งแต่ทำไร่ทำสวนจนมาขายของเนาะ
อืม
แล้วพอได้ทานคอลลาจีนี่ค่ะผิวมันดีขึ้นมันใสขึ้นมันเลิศขึ้นยังไงบ้างคะคุณพี่
จ้า มันดูมันเอี่ยมแล้วก็มันใสขึ้นไอ้จากที่ว่า
อืมอืม
หน้าเคยเป็นกระเป็น
มันเอี่ยมไงเขา
ดำๆเป็นจุดๆเต็มหน้าก็ตอนนี้มันเหมือนมันจางหายไปหมดอ่ะ
อ๋อกี่วันเห็นผล
ก็กินไปกล่องนึงก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วก็สั่งต่อมาเรื่อยๆอ่ะ
อ
อ๋อตือนนี้กินกี่กล่องแล้วคะ
ม
อันนี้น่าจะเข้ากล่องที่4แล้วอ่ะ
โอ
อุ้
้
ยน่ารักมาก
ยเลิศจัง คือคนเราเวลาแบบว่ากินแล้วรู้สึกเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยากจะกินต่อเนื่องใช่ไหมก็ไม่อยากแบบเปลี่ยนใจไปไหนเอาวันนี้พี่อัญชลีเดี๋ยวให้ฝากถึงสาวๆวัยเดียวกันแล้วกันเนาะว่าให้หันมาดูแลสุขภาพยังไงบ้างค่ะ
ต่อเนื่อง
ว่าถ้าให้กินอันนี้แหละทานคอลลาเจนอันนี้แหละมันจะดีดูดีขึ้นเยอะ
อ่ะ
อ่าดีมากสั้นๆได้ใจความขอถาม
นะ
จ้ามันจะช่วยดูดีขึ้นเยอะอะค่ะ
นิดนึงพี่อัญชลี ค่ะพี่อัญชลีค่ะรสชาติเป็นยังไงบ้างรสชาติอร่อยไหมคนยากหรือเปล่า
มันไม่คาวอ่ะ
อืม
อืม
อร่อย
แล้วถ้าเปรียบเทียบกับคอลลาเจนตัวแรกที่เรากินล่ะรสชาติอะอร่อยกว่าไหมแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ตัวแรกที่เคยกินมันก็รสชาติดีนะมันก็ไม่คาวอย่างนี้แหละมันก็ไม่คาวมันก็จะกิน รสชาติคล้ายๆกันนี่แหละ
อ๋อแต่เสียอย่างเดียวว่าตัวแรกแพงกว่า
อืม
ก็เลยเสร็จคอลลาจินี่เลย
ตัวแรกมันแพง
<laughs> คอลลาจินี่แบบว่าอร่อยเหมือนกันนะคุณสมบัติก็ดีเลิศแต่ว่าราคาเนี่ยถูกแล้วก็ย่อมเยาวกว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้บางทีการใช้เงินเราก็ต้องจำกัด
จ้า
ใช
บ้างอะไรบ้างเนาะ
่ ก็เราบอกแล้วว่าคอลลาเจนี่เนี่ยคุ้ม
แล้วก็พอกินของคอลลาเจนี่แล้วก็เปลี่ยนไปกินอีกของอีกยี่ห้อนึงอ่ะ
ใช่ อ่ามีทดลองด้วยอ่า
มันคาวอ่ะ
เห็นไหม
แสดงว่าตอนแรกยังไม่ปักใจเชื่อโอเคคอลลาจินี่ดีลองยี่ห้ออื่นแล้วก็กลับมา
ดีจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เพราะว่าตอนแรกซื้อมากล่องนึงของคอลลาเจนี่พอกินหมดไปแล้วคราวนี้ดูในโฆษณาก็มีอีกตัวหนึ่งก็เลยลองซื้อมากินกินแล้วมันชงแล้วมันคาวอ่ะ
อืม อืม
อ่า งั้นชัดเลย
ก็เลยต้องกลับมาคอลลาเจนี่อย่างเก่า
อ่าชัดเลยนะคะว่าคอลลาจินี่ชนะเลิศสำหรับเราแล้วเนาะ
อ่าเนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่อัญชลี รักษาสุขภาพนะคะสวยวันสวยคืนค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ยแหละ คืออย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยอายุอ่ะ35นะคะเป็นวัยที่
จ้ะ
ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะกับสาวแล้วก็แบบว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงบางคนเนี่ยรับสภาพตัวเองไม่ได้นะ
ใช่
เออคนที่แบบอาจจะ โอเคแหละตอนสาวก็สาวสวยเลยพอเริ่มมีครอบครัวมีลูกปุ๊บไม่ว่าจะเป็นหุ่นไม่ว่าจะเป็นแบบว่าผิวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนเนี่ยมีลูกชาย
อืม อือฮึ
เคยได้ยินไหมว่าถ้าเวลามีลูกชายแล้วแบบแม่จะขี้เหร่
โอ้ยจริงเคยได้ยินแล้วก็เห็นชัดเลยตอนที่เรียนอยู่นะ
อืม
คือเห็นคุณครูครูคนเนี้ยตั้งท้องแล้วเป็นเด็กชาย
อืม
เมื่อก่อนครูสวยมากแต่ครูกลายเป็นแบบว่าท้ายทอยดำหน้าดำหมดเลย
อืม เออ เออเนี่ยแหละแล้วบางคนอะคลอดออกมาแล้วอ้าวลูกออกแล้ว
ทำไมหน้าแม่ยังดำอยู่
ใช่ค่ะอันนี้นะคะก็ช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าก็มีเคสหนึ่งที่แบบว่าเป็นแบบนี้เหมือนกันก็รับประทานคอลลาเจนี่นะคะไปช่วยเสริมเหมือนคล้ายๆกับว่าเรานำสารสกัดที่ดีๆเข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม จ้ะ
อะไรที่มันแบบเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็สามารถออกไปได้แล้วอย่างที่พี่อัญชลีอะเป็นอะไรอะ ทำไร่ทำนามาก่อน
โอ้จริง
แต่มันอยู่ที่การดูแลตัวเอง
จริง
คือเราก็ไม่ใช่ว่าจะให้ผู้หญิงดูแลซะอย่างเดียวบางทีผู้ชายถ้าอยากจะโอเคแหละมีผิวที่ดีขึ้นหรือว่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนสีม่วงของฉันอยากจะดูแลตัวเองเนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาหันมาดูแลตัวเองด้วยวิธีง่ายๆก็คืออาหารเสริมแล้วคอลลาจินี่นี่แหละกินง่ายชงง่าย
อืม จ้ะ
อร่อยสารสกัดแน่นนะคะกินไปได้ผลด้วย
ใช่แล้วอย่างของพี่อัญชลีปัญหาที่เราคุยกันก็คือจากเดิมเนี่ยทำไร่ทำสวนแดดก็แรงอยู่แล้วยิ่งย้ายมาอยู่ระยองนะคะก็ต้องมาขายของแบบเป็นสังกะสีไม่ได้มีอะไรปิดบังทั้งหมด
สังกะสีนี่ตัวไอเลยนะ
คือแบบว่าแดดมันยิ่งแรงไงแล้วการผิวเสียของเขามันเป็นผิวเสียแบบคล้ำสะสมอะสะสมมานานมากแล้วจนถึงทุกวันนี้แล้วคิดดูพี่บอกว่าตอนนี้ผิวเอี่ยมอะค่ะใช้คำว่าผิวเอี่ยมอะ
ไอร้อนอ่ะ นึกถึงเวลาเราขัดก้นหม้อ ก้นหม้อดำๆอ่ะ พอ
เฮ้ยฝันล้างจานเอี่ยมปะเนี่ยขัดหม้อเอี่ยมปะเนี่ย
ขัด ใช่ไงพอขัดเอี่ยมแล้วจากแบบว่าที่มันเป็นเขม่าดำๆมันเอี่ยมอ่ะเปรียบกับหน้าที่เป็นฝ้าแล้วนั่นแหละ
มัน happy นะ เฮ้ยชัดเจนอะ
ใช่ไหมชัดเจนไหมเราพอได้ยินที่เขาพูดคำว่าเอี่ยมคือแบบคนต่างจังหวัดเนี่ยก็จะมีคำแบบนี้แหละเขาพูดอย่างนี้จริงๆเอี่ยมหน้าเอี่ยมคือแบบมันจะแบบรื่นเนียนไปเลยตอนนี้เนี่ยก็เข้ากล่องที่4แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย
จริง ใช่ อืม เออ
เคยกินยี่ห้ออื่นมาแล้วก็
ดีแต่แพงอ่ะยี่ห้อแรก
อาจจะแบบแพงไปนะคะพอมากินของเราเอ๊ะยังไงกล่องเดียว เดี๋ยวลองดีซิคนอื่นก่อนอะไปคนที่3เอาคนที่3ไม่ดีเหม็นคาวอ่ะไม่ไหวอ่ะกลับมาคอลลาจินี่ตอนนี้ก็กล่องที่4แล้วนะคะอย่างที่เราสองคนพูดไปนั่นแหละว่าคอลลาเจนเนี่ยมีเต็มเลย
อย่าเพิ่งปักใจอย่าเพิ่งปักใจ อืม อือฮึ
เดินไปนี่แทบสะดุด
<chuckles> เยอะมากหลากหลายยี่ห้อ
หลากหลายมากเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมก็อย่าลืมดูว่า มีคอลลาเจนทั้งหมดกี่มิลลิกรัมโอเคต่อร่างกายไหมซึ่งทางด้านการวิจัยเนี่ยบอกไว้แล้วว่าร่างกายเราต้องการเพียงแค่วันละ 6,000 มิลลิกรัมเท่านั้นและต้องเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะคะที่เป็น
อืม
hydrolyzed ไตรเปปไทด์ที่เป็นคอลลาเจนโมเลกุลเล็กถึงจะได้รับเต็มๆ 6,000
อ่า
แล้วก็ยี่ห้ออื่นบางทีเนี่ยสมมติของเราอย่างเงี้ยเอาสมมติง่ายๆของเราเนี่ยกล่อง30ซองนะคะ ราคาลดแล้วเหลือ 1,900 คนอื่นบอกว่ากล่องใหญ่เท่ากันเลย
จ้ะ อืม อืมอืม
1,500 บางคนก็คิดว่าเฮ้ยถูกกว่าซื้ออันนั้นดีกว่าแต่คุณลองหันมาดูข้างหลังสารสกัดน้อยกว่ายังไม่พอนะบางทีมีแค่20ซองด้วย
เออ ว้ายเอาเปรียบอ่ะ
20ซอง15ซองอะไรอย่างเงี้ยแต่กล่องเท่าเรา
ใช่ คือจริงๆต้องบอกคุณผู้ชมนะ คือบางยี่ห้ออย่างที่ฝันพูด โอเคกล่องเท่าเรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สารสกัดมีน้อยกว่าแต่เราไม่ทันสังเกต เราก็เห็นเป็น 30 ซองซื้อเลยละกัน 1,500 แต่บางทีคุณต้องกิน 2-3 กล่องถึงจะเห็นผล แต่สำหรับคอลลาจินี่นะคะ confirm การันตีเลยว่าลูกค้าของเราส่วนมากเนี่ย1กล่องเนี่ยเห็นผลแน่นอน บางคนไม่ต้องถึง 1 กล่อง
ค่ะ
มันแล้วแต่การดูดซึมของเรา และที่สำคัญมีคนซื้ออย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ
แต่ว่าราคาสุดพิเศษแบบนี้มีที่คอลลาจินี่เท่านั้นค่ะเห็นผลเร็วเห็นผลไวนะคะเริ่มกันที่กล่องเล็กก่อนเลย
ถูกต้องเลยนะคะ กล่องเล็กแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมีทั้งหมด 15 ซองด้วยกันนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 1,300 บาท ซึ่งถือว่าเบาแล้วก็จิบๆมาก แต่วันนี้ค่ะ คุณจ่ายเงินเพียง 900 บาทเท่านั้น คุณก็จะได้สวยใสแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องลอง
ใช่แล้วค่ะ รวมถึงกล่องใหญ่ที่ฝันถืออยู่ค่ะคุณผู้ชม บรรจุ 30 ซองนะคะ ราคาปกติ 2,600 บาท ลดพิเศษมาก ๆ เลย เหลือเพียง 1,900 บาท ถูกที่สุดและดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้กับคอลลาจินี่กล่องสีส้มค่ะ โทรไปเลย 085-272-1166 และ 085-272-1177 ค่ะ
เย้ นี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ กับรายการสวยใสเสียสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวยใสเสียสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเขามีอุปกรณ์ เฮ้ยมีอุปกรณ์
เอาไม่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีเตะตากล้องด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
มีเตะเล่นด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าว มีความสุขมากๆนะคะ